สวัสดีค่ะ อยู่กับซ้อแอ้ค่ะ วันนี้ซ้อแอ้พาทุกท่านมาอยู่ที่ริมเขื่อนนะคะ หน้าสรรพากรจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราได้เบาะแสนะคะ จากแบบตามโซเชียลเนาะน้องจูนเนื้อย่างนมโตหรือว่าเนื้อย่างนารีนั่นเองค่ะซ้อแอ้จะพาไปดูเนื้อย่างนะคะ แล้วก็ไปดูนมแม่ค้านะคะว่า แซ่บขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมด้วยเห็นว่ากินกับผักดองนะคะ แบบเป็นสูตร signature ของน้องจูนเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ ว่าเนื้อย่างกับนมอันไหนจะแซ่บกว่ากันเนาะโอเคค่ะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ เขาคือเนื้อย่างนารีนั่นเองค่ะ แต่ว่าซ้อแอ้เรียกว่าเนื้อย่างนมโตจะได้หาง่ายๆลมแรงนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูนมแม่ค้ากันนะคะ อุ้ยมันจะออกนมจะออกไหมนมจะออกไหมคะทุกคนมาลุ้นกันนะคะ โอ้ยลมแรงลมแรงอุ้ยแพมแพมแพมช้อนกล้องหน่อยช้อนกล้องหน่อย สวัสดีค่ะน้องจูน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจูนขายยังไงบ้างคะ
ขายไม้ละ10 บาทค่ะ แถมผักดองให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบ signature คือพริกของเราแบบแซ่บมากถ้าใส่ลงไปนะคะ
ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ก็คือแบบ น้องจูนอยู่หน้าสรรพากรนะคะ เพราะว่านางก็พยายามแบบสร้างพันธมิตรกับพนักงานสรรพากรไว้ เพราะว่ากลัวเสีย ค่าภาษีนะคะ เพราะน้องจูนขายได้วันละ1,000 2,000ไม้นะคะ นี่นางจะมีผู้ช่วยนะคะ น้องติ๊ดนะคะ นี่เราได้มาแล้วนะทุกคน แล้วขอกินแบบว่า original อ่ะ ฉ่ำมาก มันจะออกแบบเป็นหวานแล้วก็หอมเครื่องเทศนิดนึงเดี๋ยวเราจะขอกินแบบกับผักดองทุกคนมีผักดองให้แกล้มด้วยพอกินผักดองอ่ะ มันจะตัดเลี่ยนได้ทุกคนเห็นน้องจูนเขาบอกว่ามีแบบใส่พริกแบบรสชาติแซ่บๆเดี๋ยวเราไปลองใส่พริกกัน ลองเลย อร่อยอีกแบบทุกคนจริงๆด้วยเหมือนที่น้องจูนเขาแนะนำเลยนะคะเนื้อย่างร้อนๆกินกับว่าแล้วทำไมเขาไม่ขายข้าวเหนียวเขาให้กินกับผักดองอร่อยมากไม้ละ10 บาทเองเอาล่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวขอตัวไปให้ตากล้องกินแบบตากล้องน้ำลายไหลหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวให้แม่ค้าน้องจูนเนาะเนื้อย่างนารีได้ฝากร้านกันเนาะว่าอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปเจอน้องจูนกันเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะเนี่ย
ร้านเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อร้านเปิดเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ 3:30 ถึง 2 ทุ่มค่ะ ที่หน้าสรรพากรค่ะ จังหวัดตราดริมเขื่อนนะคะ ถ้าไม่เจอแสดงว่าหมดแล้วนะคะ รีบๆมาเลยนะคะ
แล้วสามารถแบบติดตามหรือว่าจองโทรจองโทรสั่งอะไรได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ที่เนื้อย่างนารีนะคะ เพจของเรานะคะ แล้วก็ Facebook จูนรีวายค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ทุกคน เคล็ดลับนะคะ ให้ผัวมาซื้อนะคะนี่ ซื้อกับน้องติ๊ดจะได้แถมนะคะ ทุกคนให้แฟนมาซื้อนะคะ